เงินแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าบนโลกใบนี้กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะกิจกรรมที่เป็นเดรัจฉานกิจกรรมก็ตาม เป็นกิจกรรมที่เป็นกุศลกิจกรรม หรือกรรมกุศลก็ตามมันล้วนต้องใช้ค่าของเงินเนี่ยถ้ามันจะสกปรกเลวทรามหรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยมันอยู่ที่คนนั้นเป็นผู้ใช้ว่าเป็นผู้เจริญขนาดไหน นี่เงินเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญในการทำกิจกรรมต่างๆให้สำเร็จถ้าเรามาทำในสิ่งที่ดีก็เป็นบุญเป็นกุศล นี่คนที่เขาบอกว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเนี่ยคือมีความบริสุทธิ์ใจมากมีความมุ่งมั่นมากมีความตั้งใจมาก พอทำจนสำเร็จก็ได้มากแต่เงินมิใช่บุญ เงินซื้อบุญไม่ได้ไม่เช่นนั้นเศรษฐีไม่ตกนรก เงินไปซื้อสวรรค์วิมานแก้ววิมานทองไม่ได้ เอาไปที่อเมริกาก็ใช้ไม่ได้แล้วไปต่างประเทศก็ใช้ไม่ได้แล้ว ต้องไปแลกเป็นสกุลของเขา อ้าวเป็นมหาเศรษฐี อาโยโมดเนี่ยสมมติเป็นมหาเศรษฐีแสนล้านเกิดเครื่องบินตก คนอื่นตายหามันเลยเหลือโยมโมดคนเดียว
กำลังจะไปด้วย
เออเหลือโยมโมดคนเดียวอยู่กลางป่าแล้วไปบอกกะลิงมันว่ากูเป็นอภิมหาเศรษฐียิ่งใหญ่ในโลก กูมีเงินเป็นล้านล้านบาท มึงจงพากูออกไปจากป่าทีเถอะ ลิงมันสนใจอะไรไหม มันสนใจไหมไม่มีค่าอะไรเลยใช่ไหม เรื่องมึงดีดีไม่ดีก็เอากล้วยเปลือกกล้วยบ้างบานเลย ยมบาลในนรกหรือสวรรค์ก็ไม่ได้เกรงใจเงินเหล่านี้ แต่เศรษฐีที่เกรงใจที่เขาเกรงใจเศรษฐีคือเศรษฐีแห่งบุญคนรวยบุญรวยกุศล ไม่เช่นนั้นลงไปแล้วเขาไม่สนใจมันจะเป็นลูกใครหลานใครไม่สนอะไรทั้งนั้น เพราะนั้นเงินหลวงพ่อมีเท่าไหร่จึงใช้หมดไงนี่เหตุผลโยมว่าจำไหม สองปีนี้เท่าไหร่ร้อยหกสิบเจ็ดล้านให้เกลี้ยงไม่เอาเลยเลยสักบาท เอาไปทำไม ข้าวมีจานเดียวก็อิ่มแล้ว รถจะมีสิบคันกันไปทีละคันเนี่ยวัดเนี่ยเละไปหมดเลยจะเผาเฉลิมพระเกียรติ เยอะจัง ไม่มีใครอยู่เป็นร้อยร้อยห้องก็คือจะนอนเตียงเดียวฟุ้งเฟ้อ เหยียบย่ำทำลายอะไรกันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นสร้างเวรสร้างภัยกันไปเพื่ออะไร มีแค่พออยู่พอกินพอสุขพอดีก็พอแล้วพอ ถึงเวลานั้นก็มีเท่าไหร่มีมากให้คนที่มีน้อยมีคนมีน้อยคนไม่มีก็อยู่อยู่กันได้ ให้หมดให้หมดใช้เกลี้ยง หมายหมายก็จะมาเป็นทุกข์เพราะห่วงตังค์เออสบายใช้เกลี้ยงเราจะได้มีความสุขกับการใช้ตังค์เออแต่นี่ก็เป็นทุกข์ก็หาให้พอใจ